กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
เอาละตอนนี้เป็นแข่งขันแบบ
เอาละ
cover
ครับไม่จำเป็นต้องเหมือนเอาตามสไตล์ที่ตัวเองถนัดเลย
นะฮะวันนี้ ใช่มีศิลปินสอง
ครับผม
ครับผม
คนมีกันกันแล้วมีน้องพร
อ่าใครจะได้เพลงไหน
นะ แซกตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับเพลง
ถ่ายรายการครับผมแล้วก็มีเพลงแล้วก็มีละครด้วยครับ
อ๋อมีรายการ เพลงใหม่
เพลงยังไม่ปล่อยครับผมใหม่จริงๆครับยังไม่ปล่อยเลยครับ
ยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อยใหม่จริงใหม่จริงทำ
ใช่ฮะ
YouTube แน่นอน
ครับผม
ครับผม
อาไทยครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ครับ ตอนนี้ละครสามเรื่องครับ
นี่นี่พอแล้วหรือไง
ครับผม ที่รอติดต่อเข้ามาที่รอติดต่อเข้ามาอยู่
หรือไง
แม่
เอาที่แสดงอยู่สิ
เห็นป๋าลมดีผมก็ดีใจ
ดีดี
ดีๆพอไหมลูกเคยร้องเพลงไหม
ดีดี ตกลงหนูจะอยู่อยู่ทีมพี่อาไทย
เคยครับ
ครับ
ร้องเพลงด้วยกัน
ครับ
อ๋อไม่รู้ละเป็นไงเดี๋ยวดูที่จะเป็นยังไง
เคยร้องเพลงอยู่นะลูกนะ
เคยครับ
โอเคเดี๋ยวต้องเลือกดูที่ว่าจะได้เพลงของใครนะฮะทางด้านของฝั่งแซงนะครับไปเป็นแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยมีลูกชิ้นหมูโฮเด้งมีซูซูและพัดลมมีร่าหนึ่งแผ่นป้ายครับ
ลูกชิ้นโฮเด้งครับ
เพลงของคุณกันกันนะโอเคแต่เสียงนี่โทนเสียงนี่ไม่ใช่เขาเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ไม่ต้องการเหมือนเดี๋ยวดูสไตล์ของแซกว่าจะเป็นยังไง
แล้วแต่เอาสไตล์ของคุณเอาสไตล์ของคุณ
ฝั่งอาไทยครับมีสี่แผ่นป้ายเช่นเดียวกันเริ่มจากปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริกง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งผลิตภัณฑ์สมายและน้ำปลาร้าปรุงรสตราป้าอ้วนซุปเปอร์แซ่บครับ
น้ำปลาร้าป้าอ้วนครับ
ปรุงรส อ่าป้าอ้วนซุปเปอร์แซ่บครับ
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตาย
เมื่อกี้ฟังไปหลายรอบนะ
อ่า
ร้องได้นะครับ
ชอบเต้นนะอ้าวเดี๋ยวเต้นเอาให้เต็มที่นะเอาให้เต็มที่อ่ะตอนนี้ครับพบกับอาไทยและน้องดีๆครับเชิญ
ชอบเต้นเหรออ๋อ เดี๋ยวอยากดูเด็กเต้น
ความรู้สึกที่ได้มา cover เพลงเพลงนี้นะครับผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากที่ได้มา cover เพลงเพลงนี้เพราะว่าเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคนทั้งประเทศรู้จักแล้วก็หวังว่าทุกคนทั้งประเทศน่าจะชอบในแบบของผมปูหนีบปิปิเวอร์ชั่นผมนะครับผมบอกเลยว่าไม่เหมือนต้นฉบับแน่นอนเพราะต้นฉบับจะเป็นลูกทุ่งโจ๊ะโจ๊ะหน่อยแต่ของผมนี่ร็อกมันแน่นอนนะรอฟังเลยครับ
ขอเสียงชาวล็อกหน่อยเร็ว ซื้อเขาโรงเรียนค่อยซื้อว่าเดือนเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นหมูเอิญว่ากะปิ อีแม่ตั้งให้พอโตดำขี้มี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ มือนี่พออเป็นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน จึงแม่ดีใจพี่แสนสะอ่อน มือนี่สิคอนกับตาลงทง สิไปหากงปูอยู่ฟ้าคูฟ้าเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้าเมื่อซอยปีแน่ ปูนี่ปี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 เจ็บหลายปูนี่ปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี เฮ้ ชาวร็อก เต้นแบบชาวร็อก ซื้อเขาโรงเรียนค่อยซื้อว่าเดือนเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นมูเอิญว่ากะปิ อีแม่ตั้งให้โพโตดำขี้มี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ มือนี่พออเป็นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน จังแม่นดีใจพี่แสนสะอ่อน มือนี่สิคอนกับตาลงทง ไปหาคนปูอยู่ฟ้าคูฟ้าเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันกดไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ามาซอยปีแน่ นอนดีๆ ปูนี่ปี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 เจ็บหลาย ว่าดูที่ปูนี่อีปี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  เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ไอ้ที่ขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลาย มาเอาอีปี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 แน่ไอ้ที่ขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้นะครับผมรู้สึกดีใจครับที่ได้นำเพลงนี้นะครับมา cover ให้กับทุกคนได้ฟังเพลงวาฬเกยตื้นนะครับต้นฉบับนะครับก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบฟังง่ายๆสบายสบายหูนะครับแต่ในเวอร์ชั่นของแซคชุมแพนะครับ part ดนตรีจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับและผมจะใช้นะครับความเป็นแซคชุมแพเข้าไปอยู่ในเพลงนี้ครับกับวาฬเกยตื้นครับผม
ว่าว่าว่า มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมามันเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายต้องมาเกยตื่นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้อง เจ็บ โปรดจำไว้ ทำไมต้องเสียใจ ให้ใคร เจ็บ รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิด เจอน้ำใจใจสลายแหลกลงไปใจทะเล โอ้ ละนอ เอ้ย ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนฉันทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระทมด้วยพิษร้ายที่ทำร้ายจากปากเธอ ปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื่นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ คือน้ำลายคงทำลายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักร้องก็คือลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิด เจอน้ำใจใจสลายแหลกลงไปในทะเล รักก็คือรักร้องก็คือลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิด เจอน้ำใจใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล No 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 เชื่อ เชื่อ รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดเจอน้ำใจใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ฉันเป็นวันที่เกิดเจอน้ำใจใจสลายแหลกลงไปเพราะรักเธอ
โอเค
หน้ามืดเลยอะ
คือไม่มีท่อนพักเลยเหรอร้องกันแบบไม่มีท่อนหยุดเลยนะ
ครับผม
อ่ามาฟังวิเคราะห์วิจารณ์หน่อยละกันนะครับอ้าวเชิญน้องพร
คนละแนวกัน นะฮะ ฟังเจ้า เจ้าของเพลงก่อนเป็นไงอาไทย
โอ้ยปูนี้อีปีเวอร์ชันนี้ต่างจากเวอร์ชันที่น้องพรร้องมากๆจากที่
ค่ะ
ครับผม
เคยแบบเต้นแบบ อันนี้
อ่าอ๋อโอ้โห
ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
ครับผม
สีหน้า
มันเป็นมันเป็นสไตล์ที่แบบเออแปลกใหม่ดี
เป็นล็อก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดียวหน่อยน้องพรเอาไปโชว์บ้างดีกว่านะจะได้แบบรู้สึกมันดี
โอ้โห
โอเค
ขอบคุณครับ
ชอบมากๆค่ะทั้งน้องอาไทยแล้วก็น้องดีๆเลยดีใจเหมือนกันที่ที่เพลงตัวเองได้มามีมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ให้คนได้ได้ฟังกันบ้างว่าเออปูนิมอีปี้ทำมันมันสามารถทำได้หลายเวอร์ชัน
ชอบเลย อ่า โอเค ครับ
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบค่ะชอบค่ะ
ชอบมากนะคะ
ครับครับ
น้องกันกันพี่แซคเป็นไง
ครับผม
ขอบคุณครับยัง
สำหรับตัวผมเองนะครับยังครับ
ยัง
ตัวผมเองนะครับก็เป็นแฟนคลับพี่แซคอยู่แล้วด้วยครับ
เออ
แล้วยิ่งมาแบบเออวานเกยตื้นมีในแบบเวอร์ชั่นอีสานแล้วแบบเป็นตัวพี่แซคเขาแบบเต็มที่เลยครับรู้สึกยินดีแล้วว่าชอบมากๆด้วยน้ำเสียงของพี่เขาอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็บวกด้วยแดนเซอร์ด้วยครับ
อืม
ไม่น่าเกี่ยว
อันนี้ชอบแดนเซอร์หรือชอบผมกันแน่ครับผม
ชอบพี่แซคครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับผม
โอเค
เมื่อกี้นี่เขาไม่ดูพี่แซคเขาเขาดูแดนเซอร์ค่ะ
นะ
แต่ว่าเขาเขาโยกไปเขาโยกแค่ตามจังหวะกับแดนเซอร์เขามองแดนเซอร์
ไม่ต้องพูด
มองมองพี่แซคครับตั้งใจฟังอยู่
โอเคมาฟังทางฝั่งกรรมการบ้างนะครับ
อ้าวฟังกรรมการครับ
เอ่อติดตามอาไทยมาตั้งนานแล้ว แล้วก็แบบเออวันนี้ได้ฟังอาไทยร้องเพลงเนาะคือโชว์ของอาไทยกับดีๆอ่ะเป็นโชว์แบบ entertain เรารู้สึกว่าเออมันน่าดูมันสนุกมันลุ้น แล้วก็ลุ้นว่าดีๆจะร้องเมื่อไหร่ แล้วพอร้องออกมาอืมมันปูนิบอีปีจริงๆอ่ะมันมีความเจ็บเสียงมันน้อยๆนะคะ น่ารักดี ส่วนแซกก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรคือมีความเป็นมืออาชีพขึ้นทุกวันทุกวัน เราว่าไม่ว่าแนวไหนเนี่ยแซกก็เอาอยู่ไปแล้วอะถึงจะบอกว่าโอ้กว่าจะร้องแล้วแบบหน้ามืดแต่คือ พอฟังเราก็รู้สึกว่ายังเป็นนักร้องที่แบบสุดยอดคุณภาพ วันนี้เลือกยากระหว่างคนที่เรารักหรือคนที่รักเรา
เป็นไงพี่แอน
ครับเหมือนมวยอาชีพกับมวยสมัครเล่นระดับแชมป์เจอกันแซกเล่นมืออาชีพแล้วอาไทยก็แชมป์สมัครเล่นระดับเหรียญทองซีเกมเอเชียนเกมนะครับรอรอขึ้นไปโอลิมปิกเลย
อ่าประมาณนั้น ครับพี่ ครับ
เพิ่งเคยเห็นอาไทยร้องแล้ววันนี้ได้น้องดีๆมาเสริมเนี่ยด้วยความน่ารักสนุกสนานแล้วก็มีร็อกร็อกแบบร็อกไม่ใช่ร็อกผู้ใหญ่ร็อกเด็กยอดเยี่ยมนะอาไทยส่วนแซกเนี่ยโอ้โหชอบลีลาการจับไมค์ด้วยเหมือนเป็นเพลงของตัวเองมีจับไมค์แบบยังไงนะ
พลิกกลับมานะพลิกกลับ
อ่าจับไมค์แบบนี้ด้วยมันเหมือนความมั่นใจของแซกว่าโอ้โหเพลงวานเกยตื้นเป็นของเราเองเลยยอดเยี่ยมมากทั้งสองคนเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ต้องขอชมคุณหนุ่มเนาะโอ้คุณหนุ่มทำวันนี้ทั้งสองเพลงดีมากเลยชื่นชมคุณหนุ่มมากๆเลยนะคะอาไทยวันนี้เพลงมันเป็นล็อกใช่ไหมลูก
ครับผมป้าตั๊ก
เพลงมันมันมากเลยอะซึ่งอาไทยร้องดีมากเลยนะป้าตั๊กขอแนะนำนิดนึง
ครับ ครับ
ท่าทางอาไทยมันนิ่งไปนิดนึง
ครับ
เอออาไทยต้องใส่ท่าทางให้มันมันมันจะได้มันไปกับเพลงนะลูกนะแต่นั้น
ได้ครับ
perfect หมดเลยลูกเออไม่เข้า อันนั้นมันแจ๊สพวกนี้ เออเอาพี่นุ้ยเหรอเอาท่าผัวกูเหรอ <laughs> สวัสดีดีอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะอย่าเอาเข็มเจาะแก้มมากเลยลูกแซกแซกทำดีมากเลยนะลูกวันนี้รู้ตัวว่า
อะไรนะครับ ครับขอบคุณครับ
เนาะกันกันคิดเหมือนพี่ตั๊กป่ะ
ใช่ครับ
เนาะแซกทำดีมากเลยนะวันนี้โอ้พี่ตั๊กชอบ
เป็นเหมือนเป็นเพลงเขาเองเลยครับ
ไม่เคยร้องเพลงแนวนี้เลยครับครั้งแรกเลยครับ
มากเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ทั้งแซกทั้งอาไทยนะเป็นเวอร์ชั่นเนี้ยโอ้เราต้องขอว่าชื่นชมว่าทำดีทั้งคู่โอ้ยประทับใจมากๆเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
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 ต้องชมทั้งสองโชว์อย่างโชว์แรกเลยนะครับของอาไทยเนี่ยถือว่าเป็นการดีไซน์โชว์อย่างชาญฉลาดมาก ที่มีน้องดีๆมาเพิ่มสีสัน ในฮุกแรกเนี่ยน้องดีๆก็แค่เต้นเนอะแล้วก็โอ้น่ารักแล้วฮุกสองนี่ปล่อยให้น้องร้องเลยเพิ่มสีสันของโชว์นี้ขึ้นมาอีกส่วนอาไทยเองไม่ต้องพูดถึงเลย ความสามารถนี่รอบด้าน ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะร้องเพลงดีมากแล้วโอ้นอกจากอาไทยก็มีอานี่แหละที่ความสามารถรอบด้านนะฮะ <laughs> แซกก็เหมือนเดิมเป็นหนึ่งในความภูมิใจของพวกเราชาวกิ๊กดูนะครับที่นับวันก็ยิ่งจะฝีไม้ลายมือแก่งกล้าขึ้นเรื่อยๆคือร้องเพลงอะไรก็เพราะหมดร้องเพลงอะไรก็เป็นของแซกหมดอย่างวันนี้ในแนวของแซกที่มาร้องเนี่ยก็ดีมากเลยนะปกติเนี่ยแซกร้องเพลงแบบช้าใส่อารมณ์แต่คราวนี้เป็นการร้องที่แบบน่ารักน่ารักก็ดีมากชื่นชมครับสุดยอดมากครับแซกครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เพลงปูหนีบอีปิเนี่ย
ที่เปลี่ยนเป็นร็อกเนี่ยดีมากๆอาไทยร้องดีแล้วแต่ว่าอยากเสริมก็คือช่วงแรกก่อนที่น้องดีๆจะมาร้องเนี่ยอาไทยน่าจะแบบคือลีลาเนี่ยให้มันออกไปทางร็อกไปเลยแต่พอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจากร็อกไปเป็นแดนซ์ แล้วก็จะทำให้การเดินทางของเพลงมันไม่น่าเบื่อเพราะว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจและเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอันนั้นจะยิ่ง perfect ครับแต่ที่ทำอยู่นี้เมื่อกี้ก็ดีมากแล้วนะครับเสริมนิดเดียวส่วนแซกเหมือนกันครับคือสำเนียงของแซกเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่า มันเป็นตัวเองถึงแม้จะมีช่วงจำเนื้อไม่ได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าด้วยประสบการณ์มืออาชีพก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ทำให้เพลงนี้เป็นอีกสีสันหนึ่งที่ พี่ก็ชอบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาละ
ดีทั้งคู่นะครับแต่เป็นคนละแบบคนละแนวแต่จำเป็นจะต้องเลือกผู้ชนะออกมาช่วงหน้ามาดูผลกันครับว่าใครจะชนะครับ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
อ่าโอเคเดี๋ยวกลับมาฟังผลกันนะฮะว่าวันนี้แซคชุมแพกับอาไทยกับน้องดีๆนะครับคู่ไหนทีมไหนจะเป็นผู้ชนะนะฮะในรอบของงาน cover
ซื้อเข้าโรงเรียนค่อยซื้อว่าเดือนเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นหมูเอิญว่ากะปิ
เพิ่งเคยเห็นอาไทยร้องแล้ววันนี้ได้น้องดีๆมาเสริมเนี่ยด้วยความน่ารักสนุกสนานแล้วก็มีร็อกร็อกแบบร็อกไม่ใช่ร็อกผู้ใหญ่ร็อกเด็กยอดเยี่ยมนะอาไทย
จากที่เคยแบบเต้นแบบ อันนี้ อะไรเงี้ย
คนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้าเมื่อซอยปีแน่
คือโชว์ของอาไทยกับดีๆอ่ะเป็นโชว์แบบ entertain แล้วก็ลุ้นว่าดีๆจะร้องเมื่อไหร่แล้วพอร้องออกมาปูนิบอีปีจริงๆอ่ะมันมีความเจ็บเสียงมันน้อยๆนะคะน่ารักดี
แต่ถ้าต้องใส่ท่าทางให้มันมันมันจะได้มันไปกับเพลงนะลูกนะแต่นั้น perfect หมดเลยลูกเออไม่เข้าอันนั้นมันแจ๊สพวกนี้
โอ้นอกจากอาไทยก็มีอานี่แหละที่ความสามารถรอบด้านนะฮะ
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมามันเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
เราว่าไม่ว่าแนวไหนเนี่ยแซกก็เอาอยู่ไปแล้วอะ
มันเหมือนความมั่นใจของแซกว่าโอ้โหเพลงวานเกยตื้นเป็นของเราเองเลย
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
เออวานเกยตื้นมีในแบบเวอร์ชั่นอีสานแล้วแบบเป็นตัวพี่แซคเขาแบบเต็มที่เลยครับรู้สึกยินดีแล้วว่าชอบมากๆ
โอ้ ละนอ เอ
ถึงแม้จะมีช่วงจำเนื้อไม่ได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าด้วยประสบการณ์มืออาชีพก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ทำให้เพลงนี้เป็นอีกสีสันหนึ่งที่ พี่ก็ชอบครับ
เดินน้ำใจใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล No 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 no
และคะแนนของทั้งสองทีมคือ สองต่อเก้าร้อยเก้าสิบนะครับผู้ชนะคือคุณแซคชุมแพ
แซคชุมแพแชมป์ cover ประจำสัปดาห์
วันนี้ขอบคุณทั้งสามคนเลยนะครับน้องแซคน้องอาไทยน้องดีๆขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณศิลปินต้นฉบับของเราด้วยวันนี้นะฮะน้องพรจันทพรและคุณกันกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งห้าท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ศุกร์หน้าเวลาเดิมนะครับสองทุ่มสี่สิบห้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ารวมความฮาของดาวเด่นบนโลกออนไลน์
ฉันดังเรื่องไม่สวยนี่แหละ
ไม่จริงนะ
จริงอ่ะ
ไม่จริงนะ
จะให้
พี่พี่หมอ
แม่สิตา หยาดพิรุณ
หนูเคยผ่านกองตะกรวดมาก่อนใช่ไหมลูกไอ้กองประกวดกองประกวดหนูเป็นนางงามอะไรนะ
นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ
รูปร่างนางงามต้องอย่างเงี้ย
จริงป่ะครับแฟนพี่เป็นนางงามเหรอเฮ้ยจับมือหน่อย
เบียร์พี่แอดเป็นนางงามนางงามสารตายายไงพี่
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน
สามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์เจนนุ่นโบ และมาฟินกับคู่จิ้นแห่งยุคนุกธนดลและปายปายโอริโอ
ชอบเขาตรงไหนชอบเขาตรงไหน
ชอบทุกตรงชอบทุกตรงครับ
นี่ ถามจริงนะมีผู้ชายมาจีบบ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะ
ไม่ใช่มึง
ศุกร์ที่สิบแปดธันวาคมนี้สองทุ่มสี่สิบห้านาที